สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน 2563 นะครับ ที่บ้านสว่างนวลทอง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่บ่อกบ คุณน้องนกเอี้ยงนะครับ ที่แก บ่อกบนกเอี้ยงนะครับเขาเรียก <laughs> บ่อกบน้องนกเอี้ยงนะครับนี่ เลี้ยงกบอยู่ในกระชังน้ำนะครับ กบสวยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กบแต่ละตัวนี่เลี้ยง มาประมาณ2 เดือน2 เดือนเศษๆนะครับ เอามาจากของผมนี่นะครับพ่อแม่ไอ้ลูกกบผมนี่แหละครับมาส่ง ประมาณได้2 เดือนเศษๆนะครับ มาดูใกล้ๆครับ มาดูลักษณะ การวางกระชังก่อนนะครับ กระชังเนี่ยเป็นกระชังน้ำ ด้านล่างจะไม่มีสีดำๆนะ กระชังจะเป็นสีฟ้านะครับ นี่มาดู การวางอยู่ขอบบ่อน้ำนะครับ เวลาเดินให้อาหารจะสะดวกนะครับนี่ การเลี้ยงกบในกระชังน้ำนะครับ มาดูนี่ เนี่ย กบเขาจะอยู่ข้างในในกระชังนะครับนี่ ข้างในกระชังตัวใหญ่ๆนะครับนี่2 เดือนเศษนะครับนี่มีบ่อมีน้ำมีลงแช่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ข้าง ล่างกบลงไปก็เป็น มุ้งเขียวนะครับสีฟ้าๆนี่มุ้งเขียวเขาเรียกมุ้งเขียว นะครับแต่ด้านล่างมุ้งเขียวลงไปก็เป็น แผ่นยางนะครับแผ่นยางสำหรับรองกบนะครับ เขาเรียกว่าแพบ้านผมเรียกว่า แพยางครับนี่ ต่อไปค่อยเป็นน้ำนะครับเป็น3 ชั้นนะครับนี่ ดูด้านล่างดูด้านล่าง นี่ เห็นไหมครับนี่ยาง นี่แผ่นยางนะครับ แพยางเขาเรียกแพยางนะครับนี่ เลี้ยงประมาณ2 เดือน2 เดือนก็ได้ขายแล้วนะครับ เอามากับผมประมาณ 2,000 ตัวนะครับ มาดูใกล้ๆครับ กันนกด้วยนะครับนี่ กันนกกันหนู ใกล้ๆครับดูใกล้ๆสวยๆครับผม น้ำก็สะอาดใสดีนะครับ เลี้ยงแบบนี้นี่อัตรารอดสูงนะครับโตเร็วนี่ เห็นไหมครับตัวโตมากเลยนะครับประมาณ 3-4 ตัวโลได้นะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับ กบสามสายเลือดนะครับนี่ ดูบูลฟ็อกผสมกบสีทองแล้วก็กบนานะครับ สามสายเลือดนะครับดูนะครับ กำลังสู้กันอยู่นะครับ การจับกบเนี่ยเวลาจากการจับกบเราต้องอดอาหารไว้ก่อนนะครับ1 วันค่อยมาจับนะครับ หากไม่อดอาหารตายนะครับ มันจะทับกันตายนะครับ นี่ เทคนิคนะครับนี่การเลี้ยงกบในกระชังน้ำนะครับ นี่ครับ ดูเฮียโกกำลังดำเนินการจับกบอยู่ครับนี่ เฮียอย่ามันเต้นออกเลยเฮีย มันกัดมือแล้ว นี่กำลังจับกบอย่าง ฝีมือนะครับนี่ มือหนึ่งนะครับ ของสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ